เอาละสวัสดีครับทุกคนโอเคผมมีเรื่องจะบอกก่อนอันดับแรกเลย คือผมหายไปนานมากผมหายไปหลายวันมากเพราะว่า ผมโพสต์ไว้ในเอ่อในชุมชนแล้วว่า ผมอะ ทำฟรีแลนซ์แล้วก็ งานมันเข้าหนักมากตอนนี้ผมผมแบบผมแทบไม่มีเวลามาเล่นเลย แล้วตอนนี้ผมก็ได้เอ่อใช้โปรแกรม อะไรนะมันชื่อ Lossless อะไรสัก Lossless Scaling อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันทำให้ boost frame rate มากขึ้นอ่ะเออแล้วตอนนี้ผมก็ happy กับการเล่นมอนฮันมากแล้วก็ผมก็จะได้เวลากลับมาทำคลิปเหมือนเดิม เอาเป็นว่าหลังจากเนี้ยผมจะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วเพราะว่า <coughs> จะสรรเวลาอะไรพวกนี้ได้แล้วต้องขอโทษด้วยที่หายไปนะมันดูเหมือนแบบ ไม่รับไม่มีความรับผิดชอบเลยแต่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 ผมไม่ไม่ลงย้อนนะเอออันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆผมผมไม่สามารถลงย้อนได้ ผมมีงานเยอะแบบ เยอะมากๆผมนอนประมาณแบบตีสามถึงตีห้าต่อเนื่องกันมาแบบหลายอาทิตย์มากแล้ว ผมเหนื่อยเออมันมันเหนื่อยมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ใกล้ที่จะได้เล่นภาคเอ่อภาค Wild แล้วด้วย ก็เดือนหน้าเดือนนึงเต็มอ่ะเนาะ โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ผมเล่นมอนฮันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม แบบปรับสุดทุกอย่างผมชอบมากเลย มานี่มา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  มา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  อ้าวไปดีทั้งนั้น เฮ้ยโอ้เชิต โอเคช่างมัน โอ้ล้มเร็วนะเนี่ย โอ้โหแบบมันลื่นมากทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรม อ้าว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  ไฟดับหรอเมื่อกี้ชาร์จไฟหรอ ชาร์จไฟอีกแล้วหรอชาร์จไฟอีกแล้วอุ้ยไม่มีไอ้นี่สลิงเกอร์ นี่แน่ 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 เอออุ้ย โหผมไม่มีสลิงเกอร์อ่ะหัวมันขาหัวมันเหลืองอยู่เลยเสียดายมากเลย ไม่ทันแล้วล่ะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ตามันแดงแล้ว ว้าว วู้ ว้าว ว้าวเกือบ โดนโดน เย้ยเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อน โอเคได้ละ คุณไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคนดูได้ยินเสียงตึงตึงตึงไหมนะนั่นคือลูกค้าส่งข้อความมานะ ผมทำงานผ่านเทเลแกรมอะครับแบบเป็นนักเป็น artist วาดรูป แล้วก็ลูกค้าก็จะตรวจงานผ่านเทเลแกรมเพราะว่าเป็นลูกค้าต่างประเทศ หนึ่ง สอง สามไป จุยนี่แน่ เอากดผิด ผิดปุ่มผิดปุ่มผิดปุ่มไม่เป็นไร เอ้ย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 จุย ว้าว นี่แน่ เย้ย เย้ย โอ้ shit เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นั่น สลิงเกอร์ เย้ย ทำไรอะวัยรุ่น เออ อ้าวอ้าวเป็นคนหมดไฟเหรอไฟดับวัยรุ่นไฟดับ นี่แน่นี่แน่ มานี่มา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 หมูเด้งโหชาร์จไฟ ถึงไหมวะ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 ไป จ้า ไม่ถึงไม่ก็แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการยกเลิกการชาร์จไฟมันแล้วกัน เฮ้ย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 ยังไม่แดงว่ะมานี่ดิใกล้อีกใกล้อีก โอ้ ไม่ทัน โอ้โหตบไม่ทัน เพราะว่ามันไม่โดนหัวเมื่อกี้ เฮ้ยกดผิดอือหือ เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว จะทำอะไรทำสักอย่างได้ไหมอ่ะ เออ ไปผมไม่กล้าตบเพิ่มเพราะถ้าตบเพิ่มเดี๋ยวมันจะตาแดง นี่มันต้องแบบนี้ ตุ้มตุ้มตุ้ม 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 ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ว้าว โอ้ยเก่งผิดจังหวะไม่เท่เลย ไม่เท่เลยเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่กลายเป็นคนหมดไฟเหรอเอายังนี่หว่าเป็นคนมีไฟยังเป็นคนมีไฟยังเป็นคนมีไฟ เอา นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันละ ไม่เป็นไร เอาเอาสะดุดสะดุด ว้าว อะชึบอะชึบ เย้ย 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 แม่เข้าให้แวบ แวบ อะจืบอืม ล้มเหรอ ยังไม่ล้มเว้ย ยังไม่ล้ม นี่แน่ โอ้โหกลายเป็นคนหมดไฟ นี่แน่ นี่แน่ คนหมดไฟเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่แน่ นี่แน่ เออ เฮ้ยเฮ้ยไม่เท่เลยไม่เท่เลย นี่เน่ นี่เน่ เอา Slinger มาหน่อย สวย ตบไปหนึ่งที ไป ชั่ว เออ หางก็ได้หางก็ได้หางก็ยิง ยิงหางยิงหลังยิงหมดอะ เออตายเลย โอ้โหเป็นการกลับมาเล่นที่สดชื่นมากเลย ผมรู้สึกถึงความแบบ ความไหลลื่นอะ ผมชอบมากเลยตอนนี้ผม happy ดีนะแต่ว่าผมมีงานเยอะแต่ผมสัญญาเลยผมจะกลับมาทำมันจนกว่าเกมจะออก เฮ้ย สู้ๆครับผมสู้ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะขอโทษที่หายไปนานแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ